พี่ซันคะ
ครับ
มันโหดขนาดไหนเพราะว่า เรื่องนี้ดู วิบากกรรมเยอะ
ใช่ใช่มันเป็นผจญภัยจริงๆอะครับคือมันแปลกที่อาหารการกินแปลกนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็จะแบบแล้วเราอยู่เป็นเดือนครับ ผมอยู่ที่นั่นผมก็ขีดกำแพงเลยหนึ่งวัน
ขนาดนั้นเลย
สองวันใช่แบบอยากคิดถึงแมวครับบ้างเลยครับแล้วแต่สนุกสนานครับผมแล้วก็ช่วยกันดูแลกันอย่างดี
เออ
แต่ละคน
มันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันน่าจดจำแล้วแบบโอ้น่าจะ
โอ้มันเยอะมากเพราะเราไปที่นู่นเราต้องมีทีมงานจีน double นะครับ
เออ
ใช่ไหมฮะมันต้องแบบว่ามีไทยชุดที่เหมือนกันแล้วก็มีจีนชุดที่เหมือนกันเพื่อเราจะสื่อสารทำงานด้วยกันได้
เราต้องฝึกจีนเพิ่มไหม
มันเลยยากยากครับเรามีล่ามเรามีล่ามเรา
และภาษาจีน
เออมีลาบ
มีล่าม
อ่าการสื่อสารไม่มีปัญหา
แต่ในเรื่องพูดจีนในเรื่องพูดจีน
大家好，你好吗？
มีฉากกัน
ยากที่สุดยากที่สุดของเราคือภาษา
ไม่แล้วการอยู่ที่นั่นนะครับการได้ถ่ายทำการได้ผจญภัยเพราะมันผจญภัยจริงๆครับมันต้องเข้าป่าลุยไปถ้ำไปน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย
มีบูด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่มีบู๊มีแอคชั่นครับผม
แล้วเราเรื่องสู่กินแมวใครเลี้ยงคะ
ฝากเพื่อนเลยครับ
เขาเข้าใจมัน
อะไรนะฮะ
เข้าใจแมว
ใช่เข้าใจเข้าใจเขารักครับผมไม่ได้แม่ผมไม่ได้คนรัก
มีมีวิดีโอคอลหา
ไม่มีไม่มีปล่อยไป
มีคิดถึงไหมแต่ว่าเราอยู่
คิดถึงคิดถึงกลับมาเนี่ยเอาหัวมาถูอะไร
นานมาก หมายถึงเราเอาไปถึงแมว
ใช่ทั้งคู่ทั้งคู่ด้วยกัน
ได้ดูบ้างหรือยังคะ
ยังเลยครับผมเนี่ยครั้งแรกครับ
คาดหวังมันไหมอ่ะความที่มันไปหลายประเทศ
คาดหวังไหม ก็อยากให้ทุกคนได้ดูมากกว่าครับผมคือจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามีคน มีโอกาสเข้าไปได้ดูอย่างเงี้ยไม่รู้เพราะมันหลายประเทศนะสองร้อยกว่าประเทศเลยอยากรู้เหมือนกันว่าคนเขาจะคิดยังไงกับภาพยนตร์ไทย
มุกมุกเชื่อว่ามุกที่เราเล่นเนี่ยมันจะไปทั่วทุกประเทศนะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนค่อนข้าง global ค่อนข้าง global น่าจะเข้าใจ
เราเล่น
เข้าใจเข้าใจ มีเปลือกกับพี่เต๋าอยู่เข้าใจครับ ครับ
อย่างน้องใหม่
ครับ
เป็นไงบ้างคะน้องมัจฉา
ครับผมดีครับคือ มันแปลกมากที่แบบว่า ทีมงานทีมเขาเรียกทีมสไตลิสต์ทีมแต่งหน้าจะรักเขามาก แบบให้เขาเป็นคุณหนู ซึ่งผมจะโมโหมากเพราะตำแหน่งนี้เป็นของผม เข้าใจไหมฮะปกติจะแบบว่าทุกคนจะต้องแบบว่าลุมรักดีแต่ตำแหน่งของผมในกอง อันนี้เขาฉกไปฮะ ผมแค้นในใจผมรอคือ
พี่ซันเป็นคนหนู
ไม่ไม่มีเลยแบบคนดูแลไงเออคนห่วง
ดูแล
อ่ะแล้วงั้นใครดูแลคะ
ครับ ไม่มีครับอยู่ที่นู่นปล่อย
กลายเป็นว่าต้อง
ให้เอาธนูไปเข้าป่าไปยิง หมาหาไก่ครับ
ค่ะก็ พูดถึงปีหน้าๆบ้างค่ะโปรเจกต์ต่าง
เออ
ปีหน้าหน้าเหมือนปีหน้าหรือปี
ปีถัดไป
ปีหน้า
อ๋อครับ
ปีหกเจ็ดปีหกเจ็ด
ไม่ทราบเลยเขาออกจากวงการแล้วไง
ๆไม่ออก
ใช่เราก็เลยแบบนานๆทีเลย
ไม่ออกผู้จัดการงงเออพี่ซันคือหลายคนจะถามว่า
ไม่จริงๆมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำอะไร อยู่แล้วมาตลอด
คือแสดงว่า ปีหน้ายังไม่มีโปรเจกต์อะไรอยู่ในใจ
ใช่ใช่ใช่ครับผมไปเลี้ยงแมวอยู่แล้วเพราะว่า คนเขาบอกว่าเวลาเราออกจากบ้านมานานๆแมวจะคิดว่าเราออกไปล่าสัตว์
เออ
แล้วถ้าเกิดหายไปนานเขาเลยคิดว่าเราตาย อาจจะเดทอะไรเงี้ยหลังๆผมก็เลยพกธนูออกมาด้วย ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มีอาวุธ
เอากลับบ้านก็ต้องมีไก่ไปให้น้องไปด้วย
ใช่ไอ้นี่มีอาวุธเขาอาจจะไม่อาจจะไม่เดทก็ได้เลย
พี่ซันมันมันใช่เรื่องจริงไหมเนี่ย
ใช่ จริงๆ
แสดงว่าปีหน้าเราจะรับงานน้อยลงบ้าง
ไม่ได้คิดไว้เลยครับผม
คุณไม่ได้มีแผนว่าจะคุยงาน
อะไรนะมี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 ต่อบ้างครับก็แล้วแต่เราจะอ่านเราชอบเหมือนเดิมครับก็เหมือนเดิมชอบหรือไม่ชอบ
พี่ซัน คือแฟนๆจะแอบมีแบบบ่นๆว่าพี่ซันแบบว่ารับงานน้อย
ไม่มีใครบ่นนะฮะ
บทนี้แหละค่ะ
นี่แหละนักข่าวก็ได้อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครบ่นนะ
นักข่าวเออ
อันนั้นข่าวบท
วันนี้ผมนั่งแท็กซี่มาคุณพี่แท็กซี่คิดผมเป็นนิกกี้ณฉัตรอยู่เลยครับ
อันนี้เรื่องจริง
จริงเขาบอกให้เราได้ถ่าย YouTube สัมภาษณ์ใช่ไหม
เออเออเออ
อย่าอำพี่นะดาราใช่ไหมเราเนี่ยถ่ายยูสัมภาษณ์นิกกี้
อ่า
เอาแล้วบอกเขาว่าเป็น
ผมเลยบอกปะปะปะไม่ใจไปจำจำปาจำผิดแล้วครับ
เราได้เฉลยตัวเองไหมว่าเรา
ไม่เลย
เออมีคนทักผิดไหม
ก็หันมาอย่างนี้แล้วก็ขับอยู่แล้วก็หันมาอย่างนี้นิกกี้ไหมเนี่ย
เออ
อย่างนี้เลยครับผม
ปกติคนทักเราผิดบ่อยไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเลยเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนนิกกี้เป็นไงคะ
อะไรนะครับ
เราส่วนไหนเหมือนบ้างเนี่ย
ผมผมผมก็ไม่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 รู้จำไม่แน่ใจครับ ครับ
ค่ะ
ธนูผมไปไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
แบบนี้ก็ต้องออกงานบ่อยๆนะคนจะได้จับได้
อ่าครับผม
เราจะมี
เราพยายามครับ
มีอีเวนต์ให้แบบแฟนๆได้ไปกรี๊ดไหมคะนักข่าวแบบไปสัมภาษณ์
เราไม่ทราบเดี๋ยวรอดูครับผม
เดี๋ยวต้องเอาน้องแมวออกมาด้วย
ถ้าแฟนๆถือป้ายคอยแล้วนะ
แล้วแหละพกธนูมาแล้วได้ เราซื้อขวานไว้ด้วยซื้อขวานเพื่อแบบ
ต้องเข้าป่า เข้าป่า
ค่ะปีใหม่เฮ็ดอีหยังอยู่จ้ะ
ครับ
อยากสิหูลาย
ก็ตอนนี้น่าจะอยู่กับแมวปีใหม่นี้ไม่น่าไปไหนเพราะจะไปหาแม่ด้วยแล้วก็อยู่กับแมวด้วยเพราะปีที่ผ่านมาก็ไปไปต่างประเทศเยอะ
แมวคนที่หนึ่งนะตอนนี้ปีนี้
พูดอย่างนี้เดี๋ยวแม่ผม ครับรวมๆครอบครัว
อ่า
ครอบครัวเพื่อนผู้จัดการอย่างนี้อ่า
จากใจจริง
อ่า
ครับ
ค่ะ